เรามาจัดอันดับห้าราศีค่ะที่มีอีโก้สูงแข่งกับเปรตกันนะคะสำหรับราศีแรกเลยนะคะต้องยกให้กับชาวราศีมังกรค่ะทำไมราศีมังกรถึงเป็นราศีที่มีอีโก้สูงปรี๊ดนะคะอันดับแรกเลยต้องบอกก่อนนะคะว่าความเป็นราศีมังกรคือราศีต้นธาตุดินและที่สำคัญเลยความเป็นราศีมังกรก็คือราศีแรกของปีนะคะซึ่งในส่วนนี้ความเป็นอันดับหนึ่ง number one น่ะมันก็ย่อมมีสูงในหลายๆเรื่องนะคะเช่นเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงก็หนึ่งละนะคะมั่นใจในความคิดของตัวเองด้วยนะคะมีความเป็น คนที่ยึดติดนะคะในสิ่งที่ตัวเองคิดพอสมควรเปลี่ยนแปลงความคิดยากนะคะที่สำคัญเลยความเป็นราศีมังกรนะคะจะเป็นคนที่เก่งค่ะเป็นคนเก่งยอมรับว่าเขาคือคนเก่งคนนึงเลยแหละความเป็นราศีมังกรนะนะไม่งั้นเราจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นความมั่นใจในความเก่งในที่นี้คุณมีอีโก้ไม่ผิดค่ะนะเพราะฉะนั้นก็เอาที่สบายใจนะคะสำหรับชาวราศีมังกรเอาที่สบายใจนะคะ <laughs> แต่คนที่จะมาเปลี่ยนความคิดราศีมังกรได้นะคะก็คือคนที่ อ่อนเข้าหาเขานะคะแล้วก็มั่นใจในความเป็นตัวเขาแล้วก็ เชื่อมั่นนะคะในความเป็นตัวเขารับรองว่าอยู่กับเขาได้แน่ๆเลยนะคะราศีที่สองเนี่ยต้องยกให้กับชาวราศีกรกฎเลยค่ะสำหรับความเป็นราศีกรกฎนะคะสัญลักษณ์คือรูปปูถูกต้องไหมแล้วปูมีกี่ขาคะปูมีแปดขาค่ะ <laughs> แล้วความเป็นราศีกรกฎนะคะแอบเห็นในลักษณะที่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวแต่แต่คุณจะไปถ่อมกับคนที่ควรถ่อมเท่านั้นค่ะใครที่ไม่ควรถ่อมเนี่ยคุณพร้อมถอนงอกได้ตลอดเวลาเลยนะคะและที่สำคัญเลยไม่ว่าความเป็นคุณเนี่ยจะอยู่ในลักษณะไหนโบแอบเห็นในลักษณะที่ว่าความเป็นราศีกรกฎนะคะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆเรื่องดวงก็อาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำนะคะและคนที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันขันแข็งนะคะมีความมุมานะอุตสาหะเป็นคนที่ มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยเก่งในหลายๆเรื่องนะคะ perfect ในหลายๆเรื่องและแน่นอนค่ะว่าความเป็นราศีกรกฎนะคะจะไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งโดยที่ถ้าคนคนนั้นไม่ได้ perfect จริงๆไม่ได้เก่งจริงๆและคนที่จะสามารถอยู่กับความเป็นราศีกรกฎได้จริงๆอ่ะจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่ มีวุฒิความเป็น มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าถ้าจะเป็นในคนในระดับเลเวลเดียวกันนะเขาอาจจะไม่ค่อยเชื่อนะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เลเวลอ่อนกว่าเขาก็จะไม่ไม่สนใจเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณน่ะไปคุกคีกับความเป็นราศีกรกฎคุณอาจจะเห็นได้ว่าความเป็นราศีกรกฎเขาเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะคะมันก็เลยมีความเป็นอีโก้แหละเบาๆนะคะบางบางคนก็อาจจะไม่ค่อยเบาสักเท่าไหร่อะเนาะ <laughs> ทีนี้เราไปกันต่อค่ะสำหรับราศีที่สามค่ะ ราศีที่สามนี้ยกให้สำหรับชาวราศีพฤษภเลยค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภทำไมถึงเป็นคนที่มีอีโก้แน่นอนค่ะราศีพฤษภเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อถ้าพูดตรงๆเลยเขาจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะและทำเก่งใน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 ทางของเขาอะเนาะแล้วเป็นคนที่ศึกษานะคะหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเอาความรู้ใส่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาและลึกๆแล้วอะพฤษภเป็นคนที่อ่อนน้อมมากเลยนะเป็นคนที่สุภาพอ่อนน้อมสุขุมแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึงเลยไอ้เรื่องแบบ เรื่องคำพูดคำจานะประดิษฐ์ประดอยคำพูดเก่งมากนะคะ <laughs> สามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะเลยเป็นคนหนึ่งที่อืมอาจจะใช้จิตวิทยาในการพูดนะคะในการสั่งในการ control คนนะคะเลยทำให้เขาดูเหมือนเป็นคนที่อ่ามี power ดูเป็นคนเหมือนแบบมีอีโก้นะคะ ก็เลยเอ่อ ยกให้เลยนะคะสำหรับอันดับความความมีอีโก้ในตัวนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยแต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าชาวราศีพฤษภเนาะสัญลักษณ์เป็นรูปงัวตัวผู้นะวัวตัวผู้หรือวัวกระทิงอะนะมีความอดทนอดกลั้นสูงมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะมาทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวอะ ถ้ามันไม่เป็นผลต่อใจเขาจริงๆอะ มันไม่มีทางที่จะหวั่นไหวได้แน่นอนค่ะอันนี้คือความเป็นพฤษภ confirm ราศีที่สี่ยกให้กับชาวราศีเมษนะคะด้วยความเป็นราศีเมษนะคะราศีเมษน่ะเอ่อถ้า เปรียบกับไพ่ทาโร่นะคะ จะมีไพ่ประจำตัวเป็น The Emperor นะคะซึ่งบ่งบอกได้ถึงความมีอีโก้ความหยิ่งผยองความสง่าเออความสง่าความผ่าเผยความงดงามความแบบ เออฉันมีดีของฉันอะไรอย่างเงี้ยฉันมีดีของฉันแล้วเธอล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนแบบว่าลันลาปาจิงโกะหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะแต่ลึกๆแล้วนะคะความเป็นราศีเมษเนี่ยจะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนที่ตรงใจเขาจริงๆนะคะหรือไม่ใช่คนที่คลิกหรือมีผลต่อใจเขาจริงๆอ่ะเขาจะไม่เอาเข้ามาในชีวิตเลยนะอันนี้พูดเรื่องจริงนะและด้วยความเป็นราศีเมษอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกรองคนเก่งคัดคนเก่งนะคะใครที่ไม่มีผลในชีวิตเขาเช่นผลประโยชน์หรืออะไรใดๆเขาก็ไม่เอานะคะหรือถ้าเป็นคนที่เข้ามาเอาเปรียบเขาเขาก็ไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เชิดเป็นคนแบบเชิดเชิดถ้าปฏิเสธเขาปุ๊บเขาเชิดเชิดทันทีนะคะอันนี้คือความเป็นราศีเมษนะคะในส่วนนี้เพราะฉะนั้นก็เลยจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่สี่ค่ะสำหรับราศีต่อไปนะคะราศีที่ห้านะคะที่มีอีโก้สูงปรี๊ดแข่งกับเป็ดก็คือ ราศีตุลนั่นเองค่ะทำไมถึงให้ราศีตุลอยู่ในอันดับที่ห้าราศีตุลสัญลักษณ์เป็นอะไรเป็นตาชั่งนะคะเพราะฉะนั้นความเป็นตาชั่งจะมีความเถียงตรงนะคะมีความซื่อตรงตรงไปตรงมาพอสมควรนะคะอะไรก็ตามที่ไม่ถูกคำนองคองธรรมหรือผิดศีลธรรมหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรที่จะทำ ราศีนี้จะเป็นราศีที่จัดคนเก่งมากๆนะคะคำว่าจัดก็คือการแบบ ไม่ ไม่สนใจนะคะ anti นะถ้าไม่ชอบก็ anti เลยนะคะไม่ชอบก็ไม่เอาเลยนะคะไม่ชอบก็ไม่สนใจเลยไม่สุงสิงด้วยไม่อะไรใดๆด้วยนะคะแล้วก็เลยทำให้ราศีนี้กลายเป็นราศีที่แอบเห็นค่ะว่า มีความเป็นคนที่มีอีโก้นิดนึงนะคะหรือพูดง่ายๆก็คือแอบตัดสินคนไปแล้วอ่ะตัดสินคนไปด้วยความคิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้บางครั้งบางทีทำให้คนอื่นๆนะคะที่เข้ามามองเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะคิดว่าเราเป็นคนที่มีอีโก้นะคะแล้วก็ดู จริงจังนะคะจริงจังตรงไปตรงมาจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เราเป็นธาตุลมนะแล้วก็เป็นปลายธาตุด้วยจริงๆแล้วราศีตุลเป็นราศีที่ friendly นะถ้าเกิดว่ารู้จักเขาจริงๆอ่ะจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ friendly แล้วก็ขี้เล่นมากแล้วก็เข้ากับคนได้ง่ายนะคะเว้นแต่ว่าคนคนนั้นจะมาหวังผลประโยชน์อะไรจากเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะยังไงก็ลองดูว่าห้าราศีนี้เป็นราศีของคุณหรือเปล่าแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าในส่วนนี้ใช่ตัวคุณหรือเปล่าคอมเมนต์มาคนละหนึ่งข้อค่ะ